ค่ะทุกคนค่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามากินกันต่อเลย อืมเยอะเลยมากเลย เดี๋ยวเสียงก่อน เครป สตรอเบอรี่ เครป เกี้ยง กินแล้วนะคะ อืม นี่อันอาอันสุดท้ายเออ อัน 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 ชิ้นสุดท้ายสีเดียวกับเราเลยกินแล้วนะคะ กล่องของที่จะเปิดเอาเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์แล้วก็อะไรอีกนะอันนี้ เกอร์ อันนี้ อันนี้จะ open ตอน ดึกนะคะตอนนี้น้องจะเซตถ่ายตอนเช้านะ พวกของพวกนี้ที่มีอย่างนี้นะคะเราไม่สามารถสั่งได้เพราะว่า ต้องถึงเวลาเวลาจริงๆนะคะต้องถึงประมาณเท่านี้ก่อนถึงจะซื้อได้แล้วซื้อ ไหน สามารถส่ง ไว้ ส่งของนี้ แล้วแล้ว อยากกดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งเรื่องต่อไปโอ้ยไข่อร่อยอยู่นะ
น้ำไปกินยาเลย กินแต่น้ ไอเดียสมุดเขาก็ออกมาให้ป้าเป็นคนเซ็น หาเวลาให้เขาไง
อืมเอาเร็วๆเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวจ้าไม่ฝาดไปฝาดอยู่
เขา เล่ไป ไม่เอามาไม่ไม่ฟัง
เนี่ย นี่มึงถามกับป้าเนี่ยอนาคตจะไปทางไหนกันนี่ไง
ตามสภาพเลย
เออ
มึงก็รู้อยู่นะว่าป้านิสัยยังไงนะ
นั่นแหละ รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ตามสภาพ
ไม่ต้องพูดมากหรอกยาย
ก็นั่นแหละถ้าเองไม่ฟังยายไม่ฟังม้า พอมาถึงป้าป้าก็พูดคำเดียวว่าตามสภาพ เข้าใจป่ะ
สมุดเอามาให้ป้าเขาอ่านแล้วให้เขาเซ็นแล้วก็
พอม้าพูดยายพูดป้าก็ว่าก็เยอะพอแล้วไม่ต้องให้ป้าพูดหรอก
ก็คือยุติ game over
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าถ้ายังถึงตรงนี้อ่ะ
เพราะมาถึงป้าก็ไม่ทันแล้ว
ให้
ไปตั้งตรงนู้นก่อน
อืม
มาถึงป้ามึงก็ไม่ได้มีโอกาส
อืม
หมดยัง
แก้ตัวแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
ดังนั้นป้าก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหรอก
อืม
หรือถ้าไงป้าพูดแล้วเองฟังป้าอย่างนี้เหรอเพื่อ แล้วเองไม่ฟังมะไม่ฟังยายที่เขาพูดกันทุกวันเลยนะ
เออก็เพื่อแบบว่า
เพื่ออะไรวะ
ลูกมึงมันอยากจะไปอยู่อยู่กับย่าไง
นั่นแหละถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็นู่นด่านสำโรง
เออ อ่าสำโรง
ไอ้ด่านสำโรงนั่นแหละ
ไอเนี่ยขี่บางแก้วเนี่ยใกล้ๆบ้านเลย
เออ
ไม่ไอ้นี่ไง
บางแก้วประชาสรรค์เออบางแก้วประชาสรรค์กันนั่นแหละ
ใช่
มันไม่ใช่แม่
ก่อนจะไปส่งเฟสก็แวะส่งมันทางเดียวกัน
โอ้เรื่องอะไรจะไปแวะส่งเสียเวลาเข้าไปตั้งเป็นกิโลกว่าจะ
ไปนั่งวิน
เออ
ไม่ก็ให้มันนั่งวินเข้าไปไง
เออ แล้วมันจะแหกตาไปทำไมแต่เช้าแต่เขาคนอื่นเขาก็ไปแต่เช้า
ก็นั่งวิน
เอางั้นก็เรื่องของมัน
เออ
แต่ถ้ามันอยากให้มาไปส่งอ่ะก็ไปพร้อมเฟส
นี่ว่า โอ้โห จะให้แบ๊เข้าไปส่งแบ๊เข้าไปส่งมันออกมาไอ้เจ๊จะถึงโน่นละ
ไม่ถ้าถ้าอยากให้มา ไม่ไม่ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันอยากให้หนูไปส่งอ่ะ
เออก็ส่งแค่ทางเข้าลงหน้าหมู่บ้านไง
เออก็ให้มันลงสินั่นแหละมันก็เรียกวินเข้าไป
วินห้าบาทเจ็ดบาทเองมั้ง
ห้าบาทมากนะ
สิบบาท สิบ
เออ
ห้าบาท
บาท
ไม่ได้ห้าบาทนะแม่
สิบบาทเดี๋ยวนี้มึง
มึงโอ้โหห้าบาท
ก็ยุคที่ฉันขี่อยู่อ่ะ
ตอนนี้สิบบาทแล้วนะนะไปซื้อ
เองก็ให้ค่าน้ำมันเขาหน่อยเหอะห้าบาทเอง
เออสิบบาท เดี๋ยวนี้
ขนาดวันนั้นมันนั่ง
แค่ซอยเปรมเข้ามานี่มันสิบบาทแล้วนะ
มันนั่งจากเฟรมตรงนั้นไปบ้านแม่เท่าไหร่นะ
สิบบาท
สิบบาท
เออ
ก็นั่นแหละเดียตามสภาพ
เออ
เป็นวัยรุ่นใจต้องนิ่ง
มาถามป้าป้าจะช่วยอะไรเองได้
อ่ะแล้วเนี่ย
ไหนอ่านอะไรอ่ะ
ทำแอนเลย
เขาจะมีหน้าให้เซ็นแล้วก็ไอ้ให้ลงความคิดเห็นผู้ปกครอง
เออให้เซ็นอันเนี้ยเอง เองเป็นคนเซ็นลูกเอง
อันนี้กรอกประวัติไปเรียบร้อยแล้วกรอกประวัติกรอกประวัติ อันนี้ลายมือของยายกรอกประวัติให้เขาแล้วก็
ไหน
เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจออะไรดีๆ เจอยังเออเออเออนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
เจออะไรดี
คณิตหนึ่งจุดห้า
ๆอืมเคยเรียนเองเคยได้เท่านี้ปะวะไม่เคยอ่ะ
โอ้โห แล้วได้ไปเป็นวิศวะ
เออมาร์คไม่เคยได้หนึ่ง
คะแนนหลักเลยเนี่ย แล้วนี่ก็เรียนน้อยกว่าเพื่อนเขาด้วยนะคณิตเนี่ย
ก็ถึงบอกไงว่าเนี่ยงงมากขนาดเขาเรียนแบบน้อยแล้วอะ
โอ้โหหนึ่งจุดห้านี่มันตกไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
ไม่ตกหรอกสิแม่ก็จะบอกอยู่เองดีกว่าเอาไปซ่อม
เขาไม่ได้ซ่อมนะแม่เขาเขาไม่ซ่อมแล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยเดี๋ยวเทอมเนี้ยก็ไม่ได้ใช้เก้าอี้แล้ว
โอ้โหเรียนเฉลี่ยรูสาม
อื สามจุดห้า
โอ้โห จากสามเหลือสามสามจุดแปดเหลือสามเทอมหน้าไม่เหลือสองจุดสองอะไรอย่างนี้เลยเหรอวะ ฮะเดีย
ไม่ต้องบอกมันนะเตรียมลงโรงเรียน
ดูอังกฤษดิอังกฤษอันนั้นที่ว่าดีๆดูอังกฤษ
อ๋อห้าสิบแปดไม่ตก
เธอดูช่องดิ เธอเธอดู
ก็เต็มอ่ะได้
ไม่ฉันน่ะจะให้เธอดูช่องนี้คะแนนเต็มยี่สิบ
อืมได้หกตกแปดตกเก้าตก
เอา อ่ะ
โอ้ยเหี้ยตกบานเลยเดีย
ไม่คือแม่งคิดว่าเต็มสิบ
อะไรตกวะเนี่ยภาษาไทย
ก็ใช่ไง
คณิต วิทย์ วิทย์คำนวณโอ้โหวิทย์
ไม่ได้อย่าอย่าคิดว่าเต็มสิบ เต็มยี่สิบตอนแรกหนูก็คิดว่าเต็มสิบแม่พอแม่งได้หกหนูแบบฮะ
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หกประวัติศาสตร์ โอ้โห นี่ถ้ามึงไม่ได้ศิลปะ
เห็นแล้วบอกว่าป้าเขาเห็นเกรดแล้ว
ก็เห็นแล้ว
เขาเห็นแต่เขาไม่ได้เห็นใบ
แต่ขี้เกียจพูดอะไร
ความหมายคือเดี๋ยวบอกเขาหน่อยว่าเซ็นตรงไหน
จะพูดอะไรอ่ะให้ป้ามานั่งว่าเองไง
เอาปากกามา ให้เขาเซ็นให้ป้าเองเซ็นรับรู้
ผู้ปกครองเนี่ยเหรอ
เออมันเป็นพวกของ
โอ้โห
ก็เป็นเทอมที่แล้วหนูให้มันเซ็น
แล้วถ้าป้าเสร็จแล้วมันดีขึ้นเหรอ ฮะ
ไม่มึง
อ่าอย่าไปเล่นเถอะน้องอย่าเลย
อย่าอย่าเทอมที่ละเทอมนั้นเทอมนั้นเองก็ให้เองก็เป็นคนเซ็นไปดีขึ้นป่ะใช่
ใช่เหรอ ปากกานี้มันไม่ดีไหมเหรอ
ไม่ดีเดียทำไมไม่เอาปากกาน้ำเงินที่ว่า
อันนี้แหละมันดี
หัว
ไม่
ดิชอบ
เสียอีกเนี่ย
ดีป้าป้าพิมพ์ป้าเขียนแล้ววันนั้นอะ
มันอันหัวเบลอเลยปากกามาก็มีวางเยอะแยะ
เขียนแล้วแม่งหมึกขาดด้วย
ไหนอะไหนอะที่ว่ามัน เดียแค่หยิบปากกาเดียก็ยังมีปัญหาเนาะเดียจะทำอะไรดีล่ะ ฮะ
ใช่แต่ปากกามะมึงสีมันก็ดูยาก
ไม่ยากปากกาน้ำเงินหมดเลย
น้ำเงินมันก็มาเนี่ยเป็น มันไม่ใช่สีน้ำเงินไง
ปากกาน้ำเงินหมดเลยมันไม่ยากอะไรเลย
เนี่ยอันนี้ก็ขาด เนี่ยอันนี้ขาด
ถ้ามันจะขาดนะอันไหนถ้ามันจะขาดนะมันก็เพราะลูกเอาไปใช้เขียนเนี่ยแหละ
เนี่ย เนี่ย
โอ้ยยังไม่เคยใช้เขียนอันนี้เลยยังใช้แต่สีเหลือง
นี่พูดถึงลูกเอาไปเขียนนี่คนนู้นน่ะ ปากกาฉันน่ะดีๆทั้งนั้นแต่ว่าเวลาเขาเอาไปละเลงเอาไปอะไรกันนั่นน่ะจนปากกาฉันเหลือแค่ไม่เท่าไหร่แล้ว เพราะมันมีนักจิตรกรด้วย
อ่าแต่เรียนได้ไงทีนี้นักจิตรกรอย่า
จิตรกรน้อย
ตามนั้นเลย
อยาก
ฮะ
เดีย
อย่าเรียนนะนี่
เดียแล้วอย่างนี้เขาจะ retire เมื่อไหร่
เขาดูเทอมไหน
ก็เนี่ยเทอมเนี่ย
เขาดูเทอมไหน
เนี่ย
เทอมนี้แหละ
จะสอบ
เดีย
ไม่ใช่เทอมนี้เราเรียนมาตอนม สี่
มึง
อ๋อ
ทายมสี่เลยเหรอนานไปว่ะกู
แต่ว่าตอนจะขึ้นม สี่อะถ้าเกรดไม่ผ่านก็เอาออก
อ่ะแล้วถ้าไม่ผ่านทำไง
เอาแล้วระหว่างเนี้ยเองตก
ยังไงจะย้ายโรงเรียนอยู่แล้วม สี่อะ
ฮะ
ย้ายไปไหน
มึงย้ายไปไหน
มึงจะย้ายไปไหน
เอา
อ้าวตก ย้ายไปไหน
เดี๋ยวเองย้ายไปไหนได้เองจะย้ายไปไหนได้งงว่ะไอ้เกดเองเป็นอย่างเงี้ย เองเองเข้าใจป่ะการไปเข้าที่อื่นอ่ะมันใช้เกรดนะเว้ยอย่าตี
อืม
ไปทำความเข้าใจก่อนดีกว่าเดียจริง
ฮะจะย้ายไปไหน เอาเก็บ จะย้ายไปไหน
ๆเบื่อดิบางที
ก็เดี๋ยวไว้คิดเอา
อ้าว
แล้วทำไมอ่ะคือคิดว่าการเรียนจะขึ้นม
ไม่คิด
สี่ ไม่ได้แล้วงี้
มันได้
อ้าว
ถ้าได้พี่อยากอยู่ที่นี่ต่อ
แล้วนี่อยากอยู่หรือไม่อยากอยู่
อย่าดิ
หนังก็ต้องเอา
อ่าแต่ถ้าไม่ได้ก็คือยังไงจะย้ายโรงเรียนใช่ไหม
ก็ต้องย้าย
แล้วย้ายไปไหนคิดไว้ยัง
อืม
ไม่รู้อ่ะ
อืม
อ้าว
ไม่เคยเปิดดูอะไรเลย
รู้ป่ะอยากไปไหน
อืม
อยากไปเข้าสาธิต
โอ้สอบได้เหรอ
ไม่ใช่สาธิตไม่ได้อยากเข้าไม่อยากรู้โรงเรียน
ไม่สอบได้เหรอ
ก็ใช่ไง
สอบไม่ได้แล้ว
อ้าวเนี่ยเองก็ประเมิน
เออแล้วจะไปไปไปเสียเวลาดูทำไมอ่ะ
อืม
ในในเมื่อก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงตัวเองก็ไปไม่ได้อ่ะ แล้วจะไปเสียเวลาดูทำไมวะเดีย
ส่วนใหญ่อยู่ปสอง
โอ้ สามจุดศูนย์เนี่ยอย่างเงี้ย ไปเข้ามมมสี่อย่างเงี้ยเหรอสาธิตนะนะ ปะไม่ต้องโดนเบนซ์ละสามคันเหรอเกรดอย่างเงี้ย ใช่เหรอเบนซ์ยังไม่ได้อีก
เออเขาเอาความสามารถของเด็ก
โอ้โห
เขาตรวจสอบ
อะไรอ่ะเข้าใจป่ะเขาเริ่มจากอันนั้นแล้วนะ
เออ
เอ็นพูดมาเลยสั้นๆไม่ต้องยืดเยื้อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยมันอารมณ์ว่ามันก็เหมือนเป็นเด็กกระโปรง เวลามันบอกว่าเด็กห้องเนี้ยมันเป็นเด็กยังไงเด็กกระโปรงคุยกันเยอะเยอะเยอะนะ
แล้วไงเด็กกระโปรงก็ต้องเป็นเด็กกระโปรงตามเขาไง
ไม่ก็คืออารมณ์ว่าเหมือนในห้องคุยกันไงมิดกับ master ที่มาสอนบางทีอ่ะเขาก็เหมือนพูดเลยว่าเรียนก็เรียนนะใครไม่เรียนก็ไม่เรียนแต่พอเวลาเยอะๆเด็กคุยเยอะหนักเข้าเขาก็ไม่สอน
อืม
เขาก็ไม่สอนเลย
อ่ะแล้วไอ้นี่มันอยู่ในเด็กเรียนหรือเด็กกระโปรงอ่ะ
ไอเดียมันก็อยู่ชั้นกลางๆแหละผมว่า มันก็คงมีทั้งกระโปรงทั้งเรียนทั้งไม่อะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เออ ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวตรงที่เขาเรียกว่า มันไม่ได้ตัวมันอ่ะไม่ได้เหี้ยหรอกนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางทีไปอยู่ห้องอย่างเงี้ย
อ่ะเราจะทำไง
แล้วเด็กคุยเยอะเออ
เธอก็ทำเรื่องย้ายเลยอ่ะ
มันไม่ได้ฉันไปคุยมาแล้วเขาไม่ให้
ยังไงก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ให้เลยฝนบอกว่าขอไปสอบห้องอังกฤษก็ไม่ให้
ขึ้นมสองก็ไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ให้เก้าอี้เต็ม ฝนไปคุยไปขอทำเรื่องไว้แล้วแม่งไม่ให้เลยฝนบอกว่าเอ้าแล้วไหนครั้งที่แล้วที่ผู้ปกครองเคยมาหาเขาบอกว่าแบบอ่ะจะเปลี่ยนได้เขาบอกว่าอันนั้นเป็นกฎของปีที่แล้ว แต่ว่าเนี่ยพอปีใหม่มาเนี่ยกฎของวาเดอร์ออกใหม่คือไม่ให้แล้วไม่มีการย้าย
แล้วไม่มีรู้จักรุ่นใหญ่เลยเหรอ
โหแม่รุ่นใหญ่ ที่นี่ไม่ได้สนรุ่นใหญ่นะ
ใช่เหรอ
เงินในมีปะล่ะ
ไม่ก็ก็อยากรู้ไงว่าตกลงได้ไม่ได้หรือยังไง
ไม่ได้
อ้าว
ก็ควรไปทำเรื่องหน้าเนี้ย
แล้วแล้วพูดว่าเงินมีไหมคืออะไรอ่ะ
ก็มีเงินมีมึงก็ต้องไปทำเรื่องย้ายออกแล้วเข้าใหม่ไงเอาปะล่ะ
ย้ายออกแล้วเข้าใหม่
ใช่
เอาตัดย้ายออกแล้วเข้าใหม่ไม่ได้
อ้าวก็สมมุติถ้าเก้าอี้ว่างอ่ะเราถามในสิทธิ์นี้เลยไงเพราะฝนบอกว่าในสิทธิ์เด็กเก่าแล้วย้ายอ่ะไม่ได้แล้วฝนบอกก็เลยบอกว่าแล้วอย่างนี้คือพูดง่ายๆว่าอย่างเงี้ยคือไม่มีสิทธิ์แล้วถ้าสมมติกรณีแบบเด็กที่อื่นอ่ะแล้วเขาอยากมาเข้าห้องอีกอ่ะ อ่ะเขาบอกก็ต้องถ้าเก้าอี้ว่างก็ต้องสอบ เขาพูดมาแบบนี้ไง แต่คือคราวเนี้ยถ้าเป็นเด็กเก่าอะยังไงยังไงก็ไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าให้ย้ายก็ต้องหลายคนน่ะเขาพูดแบบเนี้ย ก็ไปเออคือมันก็แบบใช่ปะล่ะเพราะเขาพูดว่ามีคนมาขอทำเรื่องย้ายเยอะ
ตัวเป็นตัวอย่าง
มันก็ต้องปรับตัว
รู้ว่า
คราวเนี้ยในเนี่ยก็ก็ที่อ่ะเพื่อนแม่เลี้ยงแย่มาเงี้ยก็ ก็เนี่ยเพื่อนคุยตัวเองก็ไม่ได้คุยก็ต้องโดนในระบบกลุ่มอ่ามาสเตอร์ไม่สอนมั่งก็ไม่รู้นี้
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ
คุยเสียงดังอ่ะมันก็เหมือนอารมณ์เราเด็กๆที่จะแบบคือแม่ก็ไม่สอน
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เสียอารมณ์ฝนไม่สอน ก็ฝนก็โดนตัวเองไง
ย้ายโรงเรียนดีกว่าเดียว เอาไง
มันก็เลยเป็นแบบมันก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้
ย้ายโรงเรียนป่ะ
ครูฝนก็เลยถึงบอกกับเขาไงว่าถ้าไม่
ไปป่ะไปสอบราชวินิตป่ะเอาไหม
เออ
ฮะ แย่กว่าคืออะไร อะไรราชวินิตเกรดห้องดีๆอ่ะ
ไม่เดีย เดียมาจะพูดให้เดียฟังนะ
บา
เอาไง
ราชวินิตอะเองก็ต้องสอบเข้าห้องดีๆไว้เดีย
ย
ใช่ไง
เองเข้าใจเปล่า
ก็ให้ไปอยู่ห้องดีๆอ่ะ
มันมีห้อง